ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณวันนี้ผู้พูดเองก็สวดมนต์ไหว้พระ เสร็จทั้งสองที่ทั้งที่บ้านสวนเรือนธรรมแล้วก็ที่บ้านพักของ ผู้พูดเอง แล้วก็เกิดผุดขึ้นมาในใจ มาระยะหนึ่ง ก็จะเห็นว่าชีวิตชาวโลกของพวกเราที่ได้เกิดมาเป็นพุทธบริษัทก็ดี หรือใช้ชีวิตตามธรรมชาติก็ตาม พวกเรานั้นก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางวัตถุก็ดี ที่เปลี่ยนแปลงมาถึงปัจจุบันนี้จากประสบการณ์ผู้พูดเองได้มอง ได้สัมผัสแต่ต้องมาหลายสิบปี ก็60 กว่าปีเท่าที่มีชีวิตอยู่ เราก็จะเห็นว่าการดำเนิน ชีวิตนั้น ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยง สักเรื่องราวเดียวนะครับ แต่สิ่งที่เป็นความเที่ยงนั้นก็เรื่องราวของสัจธรรมความเป็นจริงในพระธรรมคำสอน ซึ่งผู้พูดเองได้น้อมถึงชีวิต คนเราเกิดมาเนี่ยก็ติดในเรื่องราวของรสชาติ อาหารการบริโภค ติดเรื่องเครื่องอยู่อาศัยนะครับบ้านเรือนพักอาศัย หรือสิ่งที่ได้เกี่ยวข้องโคจร ต่างๆนานานะครับ ยังไม่เพียงพอนะฮะก็เห็นติดในรูปที่ในตาเรามองเห็น แล้วก็ไปติดกับเรื่องราวของการแตะต้องสัมผัส ต่างๆนานานะฮะ ทีนี้จะเห็นว่า กลิ่นต่างๆนานาเราก็ติดเตะแตะต้องแล้วก็ยึดมั่น ชอบนะแล้วก็เป็นการยึดมั่นถือมั่นนะ ทีนี้มนุษย์เราเนื่องจากโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ก็จะปลุกเร้าไปด้วย กระแสชาวโลกนะฮะ จะเป็นการเคลื่อนไหวจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร จะเป็นเรื่องราวที่เราได้ อะไรเขาเรียกอยากเสพสิ่งต่างๆอยากเปลี่ยนบรรยากาศ อะไรก็ตามเป็นกระแสโลกทั้งหมดทั้งปวงอย่างนี้นะครับ ผู้พูดมองดูนะสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีนะจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์จะเป็นอาหารบริโภค นะที่อยู่อาศัยยารักษาโรค และสิ่งที่ได้แตะต้องจากความรู้สึกอยากมีอยากเป็นต่างๆนานาอย่างนี้ ก็เป็นวิธีการของความเคยชินคุ้นชินกันและกัน ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่หลงไหลไปกับกระแสดังกล่าว เพื่อจะเป็นการแข่งขันกันและกันนั้น เราก็จะสามารถประคับประคองชีวิตของเรานะครับ ตามแนวทางของพระธรรมคำสอนนั้น เอามาประคับประคองชีวิตสังคมด้วยกัน ด้วยความไม่ประมาท จะเห็นว่าผู้พูดเองเนี่ยการที่เราประกอบอาชีพต่างๆอาจจะเป็นรับราชการจะเป็นทำงานห้างร้านบริษัทต่างๆหรือจะเป็นธุรกิจ หรือเกษตรกรก็ตามนะครับ กาลเวลาเนี่ยก็มีทำให้ พวกเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปตามหน้าที่ของตัวเราเองอยู่แล้ว ถ้ามีการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมต่างๆนั้น ถ้าเราเผลอตัวนะหลงไหลไปกับสิ่งที่ ได้เสพต่างๆนะฮะเสพทางลิ้นทางจมูก นะทางตาทางหูนะครับ ทางผิวสัมผัสต่างๆนานานะฮะ ถ้าเราได้ติดยึดต่างๆสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้าไปแล้ว ก็จะเกิดการแข่งขันขึ้นในจิตในใจนะครับ ทำให้เรานั้นเผลอตัวไปชั่ววูบชั่วขณะ แต่อย่าลืมว่าเมื่อเผลอตัวไปแล้วสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ในกระแสโลกอย่างนี้ซึ่งเราก็คุ้นชินกันดี ว่าสิ่งที่เรายึดครองไม่ได้คือการ เรียกสูญเสียไปไม่มีสภาวะที่ยึดมั่นถือมั่นได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังขารร่างกายของพวกเรา จะเป็นบรรพบุรุษเราหรือจะเป็นตัวเรา หรือจะเป็นมิตรสหายของเราก็ตามเนี่ยนะครับ ไม่มีจีรังยั่งยืนนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ผู้พูดจะได้หยิบฉวยเอามาพูดจากันใน วาระแบบนี้ก็คือเรื่องของอย่าหลงกล นะกลลวงของชีวิตที่ได้เกิดมาเป็น ขั้นเป็นตอนต่างๆนานาเนี่ยนะครับ จะเป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็ตามหรือจะเป็นคหบดีต่างๆนะฮะ ก็ไม่สามารถจะยึดครองยึดมั่นถือมั่นด้วยความ คงกระพันได้นะครับ ก็เห็นเสื่อมไปถอยไปล่วงหล่นกันไป ตามความเป็นจริงทั้งหมดทั้งปวงนะ แต่สิ่งที่เราจะต้อง พิจารณาสัจธรรมความเป็นจริงในความเที่ยง ก็คือเรื่องของการศึกษาเรื่องจิตใจของตัวเราเองนะครับ ถ้าเราเรียนรู้เรื่องจิตใจเนี่ยหรือนามธรรมต่างๆเนี่ยนะครับ นั่นคือแตะต้องไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเราเรียนรู้เนี่ย ในพระธรรมคำสอนเนี่ยนะครับ ความมั่นคงความเที่ยงแท้นั้นก็เรื่องราวของการเรียนรู้ ทุกข์ที่เกิดจากนามธรรมของตัวเราเองนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่านามธรรมเหล่านี้ ถ้าทุกคนสามารถหยิบฉวยแตะต้องได้ ก็คงจะเข้าใจตรงกันจะไม่หลงกลลวงของโลก นะฮะโลกก็มีการสมมุติขึ้นมานะฮะ สมมุติทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาว่า มีตัวมูลค่ามีตัว คุณค่าต่างๆนะฮะ พร้อมกับสิ่งที่ไร้ค่าใช่ไหมครับ เราลองพิจารณาช้าๆดูนะครับว่าสิ่งที่ ยุคสมัยปัจจุบันพวกเราเนี่ย โลกยุคใหม่ถ้าจะไม่ได้หยิบสตังค์กันเลยนะฮะ ใช้เทคโนโลยีนะจับจ่ายใช้สอยผ่าน นามธรรมทั้งหมดนะฮะ ไม่ได้แตะต้องเงินทองใส่ ติดตัวไว้นะตัวล่อนจ้อนนี่แหละแต่มี เทคโนโลยีนะคือโทรศัพท์มือถือเพียงหนึ่งเครื่องเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถนะ เรียนรู้โทรศัพท์เราก็สามารถจะใช้ชีวิต ตามโลกสมัยใหม่เนี่ยอย่างคล่องตัวเหมือนกัน ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องใช้ เงินทองติดตัวเลยก็ได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยความเปลี่ยนแปลงในกระแสโลก จึงไม่สามารถจะให้คงที่ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นได้แม้แต่เรื่องเดียว แต่จะยึดถือมั่นได้เรื่องที่แท้และก็เรื่องจริงก็คือเรื่องสัจธรรมนะครับ ทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ ผู้พูดได้มองดูนะฮะตามความเป็นจริงนะฮะ คือปัจจุบันเนี่ยผู้พูดเองก็ได้น้อมสิ่งที่ได้เกี่ยวข้อง ต่างๆนานาตามกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเมื่อเราตื่นมาตอนเช้าอย่างกรณีวันนี้เนี่ยนะครับ ตื่นมายามเช้าตีสี่แล้วก็ลุกขึ้นมาทำภารกิจส่วนตัว นะครับแล้วก็มีการพบปะพูดคุย เรื่องราวต่างๆของชีวิต นะว่าชีวิตนั้นช่างรวดเร็วนะครับ มีกิจกรรมต่างๆผ่านเกี่ยวข้อง วันนี้ทั้งชีวิตทั้งวันเนี่ยนะ เราไม่สามารถจะตามสะกดเรื่องราววันนี้ทั้งวันเนี่ย ย้อนไประลึกตามว่าเราได้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ในวันนี้แล้วยึดครองได้ไม่มี เวลาก็เปลี่ยนไปนะการกระทำก็เปลี่ยนไป ที่สุดก็ แตะต้องยึดมั่นถือมั่นไม่ได้แล้วก็จดจำไม่ได้ทั้งหมด ในหนึ่งวันใช่ไหม นี่จะเห็นสิ่งที่เป็นจริงวันนี้ก็คือความเสื่อมไม่เที่ยงยึดครองไม่ได้ในตัวเราเอง ว่าชีวิตของเราเนี่ย เจรจากันปุจฉากันเรียนรู้กันทำกรรมที่ดีต่อกันแล้ว นะมีการเขาเรียก อะไรมีของฝากนะก็มีก๋วยเตี๋ยวอาหารต่างๆนานามามอบหมายแลกเปลี่ยนกันและกันเพื่อเป็นกำลังใจ ของกันและกันนั้นใช่ไหม นี่แหละครับถึงที่เห็นว่าก็เกิดขึ้นเป็นไป และกิจกรรมกระแสโลกนั้นผู้พูดเองก็ได้พูดจากันอยู่เป็นประจำนะครับว่าจะต้องมีการเคลื่อนไหว ในสิ่งที่เรานั้นสร้างความชำนิชำนาญมานะครับ และพร้อมจะปรึกษาหารือกันและกัน เพื่อจะให้ชีวิตนั้นสอดคล้อง เป็นพันธมิตรกันเพื่อจะส่งมอบ การเคลื่อนไหวทางร่างกายไปสู่เหตุปัจจัยสี่ นะก็คือแต่ละคนนะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะให้ ถนัดทุกสิ่งทุกอย่างนะทั้ง การประกอบสมาชีพการที่จะใช้ความชำนิชำนาญ และเพื่อจะทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวนั้น ไม่ใช่ของที่เป็นไปได้นะครับ แต่เราสามารถที่จะรวบรวมนะฮะ กระแสของสังคมเหล่านี้ นะครับพยายามสร้างขึ้นพยายามอย่าไปหลงกลลวง ของกระแสโลกว่าเรานั้น มีสิ่งที่เก่งกาจฉกาจฉกรรจ์วาดหวังสิ่งที่เป็น หน้าที่เพื่อจะกอบจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับ เอามาเป็นเพื่อที่จะสร้างวัตถุภายนอกให้มากมาย และเราก็จะเห็นว่าการที่เราหลงกลแบบนี้ ผู้พูดกล้าพยากรณ์ นะครับการที่ได้แตะต้องสัมผัสอุดมการณ์ของสังคมโลก พยายามมุ่งหวังให้ สังคมนั้น อาจจะเขาเรียกแต่งคุณค่าของวัตถุนั้น ให้มากมายแล้วก็จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เองนะครับเป็นคุณค่าของชีวิต แต่จริงๆแล้วเนี่ยในสัจธรรมเหล่านี้ ไม่สามารถจะคงกระพันยึดมั่นถือมั่นได้นะครับ เพราะจากตำนานจากประวัติจากสิ่งที่เราได้เกี่ยวข้องแตะต้องกันเนี่ยนะครับ ถ้าลองพิจารณาดูนะฮะ อะไรก็ตามที่เราเคยกล่าวขานกันไว้แต่อดีตนั้น เคยเจอคหบดีมั่งคั่งนะฮะ มีมากมายด้วยทรัพย์สินเงินทองเกียรติภูมิต่างๆนั่นเป็นตำนานอย่างเดียวนะไม่สามารถจะยึดครองยึดมั่นถือมั่น ให้ดำรงไว้นะเป็นสิ่งที่ประทับ ตาประทับใจสืบยาวนานนะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เขาเรียกกลลวง ของชีวิตแล้วก็ไม่ได้อะไรนะฮะศูนย์เปล่า เพราะฉะนั้นผู้พูดได้มองว่าอุดมการณ์ ที่ทุกคนที่ได้เกี่ยวข้องกันในวันนี้ เราก็จะเห็นสิ่งที่ความอบอุ่นความรู้สึก มีความมั่นใจของชีวิต ที่ได้ประคับประคองให้เข้าถึงนามธรรมนะ เราจะไม่หลงกลลวงของวัตถุภายนอกของร่างกายที่เรามีเราเป็น เราเคยสูงส่งเคยถูกยกย่องสรรเสริญ เคยเรียกพยายามปรุงแต่งให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีสีสันในสังคมต่างๆนานาเหล่านี้ ผู้พูดมองว่ามันก็เป็นเรื่องของกระแสโลก แต่เรานั้นก็ไม่ได้ไปติติงหรือห้ามปราม แต่เรานั้นจะน้อมระลึกสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงไว้ เราก็จะอยู่กับกระแสโลกได้อย่างไม่หลงกลลวงต่างๆเหล่านี้นะครับ เราค่อยๆทำด้วยมีจิตสำนึกของตัวเราเองนะครับว่า เรานั้นจะตั้ง อกตั้งใจ เรียนรู้สัจธรรมความเป็นจริงในความไม่เที่ยง ให้เข้าถึงนามธรรมนะครับ นามธรรมก็คือจิตใจหรือจิตของเรานั่นเองนะครับ มีภาวะอย่างไรในจิตใจของเรา แต่วันนี้เองนะก็น้องๆก็ได้มีโอกาสมาปุจฉากันนะครับ ให้ผู้พูดนั้นเป็นผู้อธิบายความเรื่องบาปบุญคุณโทษกัน นะครับเพราะฉะนั้นกระแสเขาเรียกระเบียบ หรือแนวทางของระเบียบวินัยเนี่ย เขาจะมีระเบียบไว้เป็นเครื่องระลึกเครื่องระวังนะครับ แต่ถ้าเรานั้นจะเป็นกรรมที่เป็นกุศลหรือกรรมที่เป็นอกุศล เนี่ยจะเห็นว่าถ้าจะสำเร็จกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลนั้น ก็จะทำให้เกิดผลสำเร็จเกิดขึ้นเป็นบุญและเป็นบาปนั่นเองใช่ไหมฮะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรานั้นเนี่ย การสร้างกรรมที่ดีและไม่ดีนั้น ต้องประกอบไปด้วยเจตนาเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าจิตใจของเรานั้นเป็นทุกข์เนี่ย มันไม่เกี่ยวกับเจตนาใดๆเพราะคำว่าจิตที่เกิดเป็นทุกข์นั้นเป็นปกติของจิต โดยธรรมชาติของเขาซึ่งเขาจะเกิดขึ้น ไปเองแล้วก็เป็นเองใช่ไหมครับ นี่แหละครับสิ่งที่เราจะต้องค้นหา ค้นให้พบให้เจอ ว่าสิ่งที่เรานั้นใช้ชีวิตเป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยนะครับ จะไม่หลงกลไปสู่กระแสการยึดมั่นถือมั่นใดๆนะครับ แต่เรานั้นจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง ว่านามธรรมเหล่านี้ เป็นสัจธรรมตามที่ครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น แจ้งมาหรือไม่ใช่ไหม นั้นจะเห็นว่าจะปรับหรือจะให้การ เรียกบอกบทบาทของพฤติกรรมการกระทำนั้น เป็นบุญหรือเป็นบาปนั้นเราต้องพิจารณากันนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของตัวเรานั้น มีเจตนาให้เกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าจิตใจของเรานั้นมีเจตนาให้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเขาเรียกจ่อหรือส่อไปสู่ กุศลหรืออกุศลนะฮะเห็นไหม จิตเริ่มก่อตั้งก่อตัวให้เป็นทุกข์เกิดขึ้นนั่นเองใช่ไหมเพราะมีเจตนานะฮะ เป็นทุกข์อย่างไรในกระแสธรรมตามที่ผู้พูดได้อธิบาย ในวาระนี้ว่า จะเห็นว่าถ้าเราติดตามเรื่องภายนอกคือร่างกายเรื่องภายในคือนามธรรมหรือจิตใจของเรานั้น เราก็จะสามารถน้อมระลึกรู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ จะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายก็เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตในใจของตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพูดกันว่า มี การสงสัยนะฮะว่าชีวิต เกิดมีการปรุงแต่งพระคุณเจ้าขึ้นมาในจิตในใจเนี่ย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อจิตใจของเราเกิดขึ้นนั้นเราบังคับบัญชาไม่ได้เพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างนี้นะครับ ผู้จะมองว่าถ้าหากว่าถามผู้พูดอย่างนี้ผู้ตอบได้ตามปัญญาว่า มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้บังคับบัญชานะเพราะฉะนั้นเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เจตนาจะให้เกิดแต่เขาเกิดโดยธรรม เพราะฉะนั้น ผู้พูดเองก็เลย ขออนุญาตมีโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยก็เลยเสียจังหวะขั้นตอน เพราะดึกวิกาลขนาดนี้ก็ยังมีผู้คนพบปะ ติดต่อสอบถามก็ขอขมาอภัยณที่นี้ด้วยนะครับกำลังที่ ผู้พูดเองกำลังอธิบายเรื่องราวของ นามธรรมนะครับ ไอ้นามธรรมเหล่านี้เนี่ยจะเห็นว่า เราต้องค้นคว้าให้พบให้เจอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตในใจ เป็นบาปเป็นบุญหรือเป็น คุณหรือโทษอย่างไรนั้น ก็จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องอธิบายความกันว่า ถ้าเรานั้นเป็นผู้ที่ฝึกฝนอบรมตัวเองเป็นเบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าเรายึดมั่นถือมั่น ในที่เรียกว่าศีล นะเรียกว่าศีลกฎเกณฑ์ศีลบังคับศีลควบคุมนะครับ อะไรที่เกิดเป็นทุกข์เกิดอกุศลเนี่ยจึงตีความว่าเป็นบาปนะฮะ เป็นบาปเป็นกรรมสิ่งที่เป็นอกุศลแต่ถ้าหากว่าจิตที่เป็นกุศลเราก็ตีความเป็นบุญใช่ไหมครับ ที่เกิดขึ้นในจิตในใจนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเรานั้นสามารถสู่การ พิจารณาธรรมเนี่ยให้เข้าถึงกายถึงจิต ของตัวเราเนี่ยนะครับจะเห็นว่า ผู้จะมองว่าเมื่อมีสติเห็นจิตที่เกิดขึ้น แสดงว่าเห็นจิตเป็นทุกข์ไม่ได้หมายถึงเป็นกรรมวิบากอกุศลใดๆหรือเป็นกรรมอภิบากกุศลใดๆนะครับ แต่จะให้มองดูว่าถ้าเรามีสติเห็นจิต รู้ว่าจิตของเรานั้นเกิดขึ้น โดยธรรมชาติไม่ได้มีเจตนาใดๆ ให้เกิดไปสู่การยินดียินร้ายเนี่ยนะครับ อย่างนี้ผู้พูดจะให้ ความเห็นส่วนตัวไปเลยนะครับว่า ถ้าเรานั้นดูทุกข์ในจิตในใจของเราแบบนี้ นะฮะ หมายถึงว่าเรานั้นไม่มีเจตนา จึงไม่เกิดบุญและเกิดบาปเพราะว่ามันดูทุกข์อยู่นะครับ ดูสัจธรรมความเป็นจริงในตัวตนของเราว่าเรานั้นเป็นทุกข์ ซึ่งเกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะครับแต่เรานั้นจะเข้าถึงการเกิดขึ้นของจิตเห็นจิตไม่เที่ยงหรือไม่อันนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าก็เราเห็นจิตเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่เที่ยง เราสามารถเห็นความเป็นจริงแห่งความไม่เที่ยงนั้นเรียกว่าเรานั้นถึงกระแสธรรม จากผู้ที่เห็นสภาวะธรรมในใจตัวเองได้ ว่าเรายังเป็นทุกข์และก็เห็นความไม่เที่ยงในจิตในใจของตัวเราเองอย่างนี้ ไม่ได้มีโทษมีภัยกับใครนะครับแต่จะมีคุณประโยชน์ สำหรับเราที่เราได้เห็นว่าเรานั้น เขาเรียกเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เข้าถึงนามธรรมในตัวเอง จึงเราจะสามารถหาวิธีการออกจากทุกข์ได้แน่นอนนะครับ แต่จะต้องเห็นจริงนะไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่ในความครุ่นคิดเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเราเห็นจริงแล้วเนี่ยเราจะเห็นความไม่เที่ยงในใจในจิต ว่าเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถจะครองไว้หรือคงไว้หรือสืบเนื่องต่อไป แต่ความเป็นจริงเนี่ยจิตที่เกิดเป็นทุกข์อย่างนี้ ก็เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ไม่เที่ยงนะครับเกิดขึ้นปั๊บ ปั้งแล้วก็ดับลง และส่งไปปรุงแต่งใดๆต่างๆนานาไปสู่การคิดอ่านไปสู่การควบคุมต่างๆนานา นั่นเขาเรียกว่า พิจารณาธรรมนั่นเองนะครับว่าสิ่งที่เป็นอย่างนี้พิจารณาธรรมตามความเป็นจริงในนามธรรมของตัวเราเอง นี่แหละครับที่เราต้องมาเรียนรู้การแก้ไข ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กัน ในสิ่งที่เป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคกันก็ด้วยเหตุอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความ สำคัญเรื่องราวของใช้ชีวิตชาวโลก เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตชาวโลกทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ก็มีคุณมีประโยชน์กับผู้ที่ฝึกฝนอบรมตัวเองทั้งนั้นใช่ไหม จะเห็นว่าถ้าเรายับยั้งชั่งใจนะ ถ้าเราน้อมดูจิตเป็นเนี่ยหรือดูนามธรรมในตัวเราเองเป็นเนี่ย เรารับรองเลยครับผู้จะพูดว่าไม่มีโอกาส ที่จะไปจาบจ้วงล่วงเกินผู้อื่นได้ นะโดยสมบูรณ์คือทางกายทางวาจาและทางใจ แน่นอนนะถ้าเรา สามารถเห็นความทุกข์ของเราอย่างนี้นั้นถ้าเราไม่จับจ้วงล่วงเกินทางกายทางวาจาและทางใจอย่างนี้ ไม่มีโทษกับผู้หนึ่งผู้ใดแม้กระทั่งตัวเราเองใช่ไหมครับ เมื่อเราเห็นทุกข์แล้วเราก็เห็นความไม่เที่ยงของเราแล้ว เราก็จะมีสติเห็นตัวเอง เห็นธรรมะของตัวเองตามความเป็นจริงอย่างนี้ นะครับก็จะยิ่งพัฒนาให้เจริญขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ นั้นผู้พูดเองก็เลย เห็นว่าการที่เรานั้น ไม่หลงกลในกระแสโลก ก็จะต้องยึดมั่นถือมั่นเป็นเบื้องต้นนั่นเองนะครับยึดมั่นในข้อวัดของการรักษาศีล ระลึกระวังระลึกการควบคุมสิ่งที่เกิดเป็นทุกข์ใดๆ ที่ได้เห็นที่ได้ยินที่ลิ้นสัมผัสรสต่างๆนานา เราก็ควบคุมพฤติกรรมนะครับไม่ให้สู่การกระทำผิดศีล ผิดศีลสมบูรณ์เนี่ยต้องประกอบควบคู่กันนะครับทั้งทางกายก็ดีทางวาจาก็ดี แล้วก็ทางใจด้วยเพราะฉะนั้นเห็นต้องครบถ้วนนะจึงจะเกิดบาป เพราะฉะนั้นถ้าก็อย่างหนึ่งอย่างใดเขาเรียกว่ากรรมเกี่ยวข้องเฉยๆนะครับ กรรมเกี่ยวข้องเป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น คำที่ผู้พูดได้ใช้ให้หัวข้อคำว่า กลลวงเนี่ยก็หมายถึงสิ่งที่เราต้องเข้าใจ ถ้าจิตใจของเราเนี่ยหลงไหลเผลอไปสู่กระแส โดยที่เรานั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เรียกพิจารณาได้จิตใจเราก็จะเศร้าหมอง กับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นเป็นไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอ ยุติไว้ตาม การเวลาที่สมควรก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ จงบันดาลให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นะจงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ